ความรักระหว่างเราเป็นได้แค่ความฝัน ฉันคงต้องเก็บความรู้สึกเก็บไว้ข้างในใจฉันและความรัก
เรื่องย่อมีแค่นี้เหรอ แล้วตัวละครมีใครบ้างนะ
ตัวหลักก็มี นับดาว เป็นนางเอก ทายาทคนเดียวของตระกูลอมราภรณ์ สวย รวย เก่ง ครบเครื่อง ส่วนนี่ตะวัน เพื่อนสนิทนับดาว น่ารัก สดใส แต่ซื่อบื้อ
แล้วพระเอกล่ะ
ก็หมอก หนุ่มฮอตประจำโรงเรียน เป็นคนกวนๆ อารมณ์ดี แถมยังเป็นที่หมายปองของสาวๆทั้งโรงเรียน และคนสุดท้าย เหนือ ผู้ชาย friendly ขี้เล่น สาย support หมอกอันดับหนึ่ง
น่าสนใจดีนี่ งั้นเธอก็ไปเขียนต่อให้เสร็จ แล้วรีบกลับมาส่งแล้วกัน เฮ้ย นี่คุณส่งบทอะไรมาให้ผมอีกเนี่ย แล้วนางเอก ชื่ออะไรนะ นับดาว มันจะไปเป็นนางเอกได้ยังไง ไม่เห็นมีแรงจูงใจอะไรเลย ดูเหมือนคุณกำลังยัดเยียดให้ตัวละครรักกันอยู่นะ คุณน่ะควรไปทำความเข้าใจตัวละครที่คุณสร้างให้ดีก่อน
แต่ผู้กำกับคะ ฉันว่ามัน
นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณแล้วนะ ถ้าครั้งนี้ยังแก้ไม่ผ่านก็เตรียมหางานใหม่ได้เลย
ฉันไม่เคยจะได้รู้จักกับคำว่ารัก ไม่เคยรู้เลยว่ารักหน้าตาฉันไร <sighs> ถ้าพระเอกไม่ชอบนับดาว แล้วจะไปชอบใครได้ ก็มันเป็นนางเอก เอาไงดีวะ ค่าห้องก็ค้างอยู่ตั้ง2 เดือน ข้าวก็ยังไม่ได้กิน นอนก็ไม่ได้นอนมากี่วันแล้วเนี่ย ถ้าตัวละครมีชีวิตขึ้นมาจริงๆก็คงดี ฉันจะได้ถามเขาไปเลยว่าคิดยังไงกันแน่
ตะวัน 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 ตะวัน
โอ๊ย ขอนอนก่อน นี่แกเป็นใครเนี่ย ทำไมมาอยู่ในห้องฉัน
ห้องแกที่ไหน นี่มันห้องเรียน แล้วแกจำฉันไม่ได้ได้ยังไงเนี่ย ฉันนับดาวดาริกา ทายาทคนเดียวของตระกูล อมราพร เจ้าของห้างทองอันดับหนึ่ง ของประเทศไง
ทำไมมันคุ้นๆ เหมือนกับ แล้วเมื่อกี้แกเรียกฉันว่าอะไรนะ
ก็ตะวันไงยายบื้อ
แล้วแกชื่อ
ฉันนับดาวดาริกา โอ๊ย ฉันว่าฉันพูดไปแล้วนะ เออ ฉันจะให้แกช่วยเขียนจดหมายไปให้หมอกหน่อยอะ
นับดาว ตะวัน หมอก นี่มันตัวละครที่ฉันเขียนนี่ ฉันแก้บทจนหลอนไปแล้วเหรอ แกช่วยตบหน้าฉันหน่อยได้ไหม
แกจะบ้าเหรอ โอ๊ย นี่แกให้ฉันตบหน้าแกทำไมเนี่ย แล้วแกพูดถึงตัวละครอะไรของแก ฉันจะให้แกเขียนจดหมายอย่ามาเปลี่ยนเรื่องนะ รีบเขียนให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะชวนหมอกไปเที่ยว
เออโอเคโอเค
แล้วฝากแกเอาไปให้ด้วยนะ ฉันเขินน่ะ
หรือนี่คือโอกาสที่ฉันจะทำให้ตัวละครของฉันรักกันอย่างสมบูรณ์แบบ
เสร็จแล้วใช่ไหม ไปไปไปหมอกอยู่หน้าห้องแล้ว
ไหนขอดูหน้าพระเอกหน่อยสิ จะหล่อขนาดไหนเชียว
เร็วๆสิแก
เฮ้ยทำไมแกไม่เอาไปให้เองอ่ะ
แกนั่นแหละไปเลย
เออหมอกมีคน
ผมเหนือครับ หมอกอยู่นี่
เนี่ยนะพระเอก ไม่เห็นจะหล่อเลย ตัวก็สูง หุ่นก็ดี ผิวก็ขาว จมูกก็โด่งโด่ง แถมมีลักยิ้มอีก ไม่เห็นจะหล่อเลยเนอะ
มีอะไรหรือเปล่าตะวัน
พอดีนับดาวเขาฝากจดหมายมาให้อ่ะ เขาตั้งใจเขียนมากเลยนะ
เฮ้ย จดหมายอะไรอ่ะ เอามาอ่านดิ หมอกศุกร์นี้เราไปเที่ยวที่งานวัดกันไหม ไปไม่ไปก็ไลน์มาบอกนะไลน์คืออะไรวะ
เออว่ะ นี่มันยุค 90 นี่นะ เออฉัน เอ้ย นับดาวเขาคงเขียนผิดอะเอาเป็นว่าไปไม่ไปก็บอกเลยกันนะ
เยตะวัน รอฉันด้วย
มึงอะไปกับกูเลย
อะไร กูไม่เกี่ยว ไม่รู้
นี่ฉันยังไม่ออกจากเรื่องนี้อีกเหรอเนี่ย นี่ต้องเป็นเทปเพลงพี่เบิร์ดที่พระเอกชอบแน่ๆ โอกาสนี้แหละ พระเอกจะได้ตกหลุมรักนางเอกสักที นับดาว นี่เอาไปให้หมอก
อะไรอ่ะ
ลองฟังดู
เฮ้ย นี่แกเอาลำโพงมาโรงเรียนด้วยเหรอ
บอกไว้ก่อนให้รู้กันไป อยากจะบอกเอาไว้ให้รู้กัน บอกไว้ก่อนเลยนะ จะบอกไว้ก่อนเลยนะ อย่ามาทำให้ใจผมสั่น บอกว่าอย่าให้ผมมองตา บอกว่าอย่าให้เห็นให้รู้จัก บอกว่าอย่าน่ารัก ก็บอกว่าอย่าน่ารัก อยากจะทำอะไรห้ามหมด ถ้าหากว่ายังรั้นไม่ฟังที่พูดมา ก็ลองมาจ้องตาสักวัน ถ้าหากว่าโดนรักอย่ามาหาว่าแกล้งกัน อันนี้ไม่รู้นะ ผมไม่รับผิดชอบหรอก แต่ถ้าหากว่าคิดตรงกัน และถ้าหากคุณนั้นพอมีใจ บอกกันหน่อยให้รู้ ก็บอกกันหน่อยได้ไหม อยากจะเอาอะไรให้หมด แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชูแฟนจ้าฉันมาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ้าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม
นี่นาย นับดาวเขาทำเทปรวมเพลงพี่เบิร์ดมาให้อ่ะ
อะ มีแต่เพลงที่หมอกชอบทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่นับดาวเขาอดหลับอดนอนทำให้เลยนะ
อืม ใช่ เราอ่ะไม่เคยทำแบบนี้ให้ใครมาก่อนเลยนะหมอก
อ๋อ ขอบคุณนะ
เออ แล้วที่เราชวนหมอกไปเที่ยวอ่ะ หมอกว่างไปกับเราไหม
เออ
ว่างอยู่แล้ว ไม่ต้องรีบไปไหนนี่ ใช่ปะ
เออ มึงก็ว่างนี่ ก็ไปดิ
งั้น เจอกันนะ
เดี๋ยวฉันจะไปทางนั้นส่วนเธอไปทางนี้ละกัน
บ้านผีสิงไหมจ๊ะสาว
มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ กุ๊กกูดุกดุย
มาเร็ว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  เลขเข้ามาจ้ารางวัลเล็กรางวัลใหญ่เลขเข้ามาจ้า ปะปังไหมจ๊ะหนูปะปังจ้า ปะปังจ้า อุ้ยพ่อหนุ่มคนนั้นน่ะมาแล้วพ่อหนุ่มเร็วจ้ารางวัลใหญ่เลยจ้า อุ้ยพ่อหนุ่ม
ไปปาโป่งกันไหม
เร็ว
แกจะเอาฉันมาทำไมเนี่ย
แล้วแกจะให้ฉันมากับผู้ชาย2 ต่อ 2ได้ยังไงล่ะ มันดูไม่งาม
โอ้ยมาสองคนก็ดีแล้วไหมล่ะ
เลิกพูดเลิกพูดหมอกมานู่นแล้ว
อ้าวตะวันมาได้เหรอ
อ๋อ ฉันมาเป็นเพื่อนนับดาวอะแต่เดี๋ยวจะไปเล่นปาโป่งแล้ว พวกเธอไปเดินเล่นกันสองคนเถอะ
งั้นเราไปนั่งชิงช้าสวรรค์กันดีไหมหมอก
แต่ฉันว่าเราไปปาโป่งด้วยกันดีไหม
ก็ได้ ไปด้วยกันสนุกสนุก
<laughs> เจ๋งเลย
น้ำตาลปั้นหวานๆจ้า พ่อหนุ่ม น้ำตาลปั้นสักตัวไหมจ๊ะ
ลุง ปั้นรูปอะไรเป็นมั่งเนี่ย
ตุ๊กแก จิ้งจก เคเคอร์มีหมดอะเจ้าอะไร
งั้นเอามังกรตัวดิลุง
เอาตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
ตัวใหญ่
เอาสีเขียวหรือสีม่วง
โอมมาลุง เอาจับจับ
เอามีปีกหรือไม่มีอะ
มีเอาใหญ่
ปั้นแป๊บ ปั้นไม่เป็นว่ะ
โอ้ยแล้วจะถามทำไมให้ยืดยาว
นี่ตามมาหลอกถึงในฝันเลยเหรอวะเนี่ย
แล้วพ่อหนุ่มอ่ะ เอาตัวอะไรจ๊ะ
มีอะไรก็มาเหอะลุง
เอากี่อันนะ
สองครับ
จัดไป ขี้เกียจปั้นใหม่แล้ว
โอ้ลุง ขอดาวไม่ได้เหรอ
แล้วจิ้งจก มันไม่น่ารักตรงไหนวะ
กุหลาบน่าจะเหมาะกับนับดาวนะ
จริงด้วย ขอบคุณนะ ตะวันนี่รู้ใจเราที่สุดเลย เฮ้ย ถึงเวลาคุณพ่อมารับแล้วอะฉันต้องไปก่อนนะ
อ้าว เดี๋ยวดิ แล้วฉันน่ะ
งั้นเราไปนั่งเล่นตรงนั้นก่อนไหม
อืม <sighs> อยากกลับบ้านจัง
อ้าว เที่ยวไม่สนุกเหรอ
ไม่ ก็สนุกนะ ฉันไม่ค่อยได้เที่ยวอะไรแบบนี้มานานมากแล้วอะ
ทำไมล่ะ ปกติเธอไม่ค่อยออกมาข้างนอกเหรอ
ชีวิตฉันทำแต่งานนะสิ นั่งทำงานแค่แป๊บเดียวก็หมดวันแล้ว จะเอาเวลาไปไหนอีก
หึแต่ครูก็ไม่ได้สั่งงานเยอะนี่
เออ <laughs> เออ เออจริงด้วยลืมไปเลย
แล้วเรียนจบเธออยากทำอะไรอ่ะ
ฉันอยากเป็นนักเขียนบทน่ะ
โห โคตรเฟี้ยวอ่ะ เธอทำได้อยู่แล้ว
อืม ไม่จริงหรอก บางทีสิ่งที่เราชอบ อาจไม่ใช่สิ่งที่เราทำได้ดีก็ได้นะ
ใครจะไปรู้ล่ะ ลองทำดูก่อนสิ
ถ้าทำดีฉันคงไม่ต้องมาอยู่ตรงนี้หรอก
อะไรนะ
เออ แล้วนายล่ะอยากทำอะไร
ฉันยังไม่รู้อ่ะแต่ขอแค่ได้ทำในสิ่งที่ชอบก็พอ
แล้วนายชอบอะไรเหรอ
ตอนนี้ฉันชอบ เธอ
หึว่าไง
เออ ถ้าวันหลังเธออยากมาเที่ยวก็บอกฉันนะ ฉันพามาเอง
อืม งั้นฉันกลับก่อนนะ
มันดึกแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งไหม
ไม่เป็นไร ฉันกลับได้
กลับคนเดียวอันตราย ให้ฉันไปส่งเธอ แค่หน้างานก็ได้ นะ
งั้นก็ได้
Yes เฮ้ย ตะวันรอด้วยดิ เดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
ตะวันตะวัน นี่ ฉันว่าหมอกต้องชอบฉันแน่ๆเลยอ่ะ แกคิดงั้นปะ
จริง เสียดาย เมื่อวานถ้าแกยังไม่กลับนะ คงหวานเจี๊ยบ
โนแก ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ อุ้ยแกดูพี่มอสปกใหม่ยังอ่ะ
เฮ้ยไหนไหนเอามาดูดิ
หล่อมาก โอ้ยแต่ไม่มีใครหล่อเท่าหมอกของฉันหรอก
เออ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 แต่ฉันว่าพี่มอส
เมื่อวานไปเที่ยวเป็นไงบ้างวะ หนุกปะ
มึงเบาเลย มานี่มานี่ กูมีเรื่องจะปรึกษาว่ะ มึงเซียนเรื่องความรักใช่
ฮึก็พอตัวว่ะ อย่าบอกนะว่า ไปตกหลุมรักเขาแล้วว่า เชี่ย
เฮ้ย นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือ เราจะจีบคนที่ชอบยังไงดีวะ
อืม เอางี้น้อง กูเซียนก็จริงนะ แต่ถ้าอยากได้วิธีจีบสาวจริงๆอ่ะ ต้องสองคนนี้ ลิปออย
กูถามจริง
จริงปะ เฮ้ย มึงแนะนำวิธีจีบสาวให้เพื่อนกูคนนี้หน่อยดิวะ เออ เพื่อนกูเนี่ยไปชอบผู้หญิงคนนึง มันเลยอยากได้วิธีทำให้เขาประทับใจว่ะ มึงว่าพับดาวดีไหม สัก1,000 ดวง
ดีครับ
ดีครับ
แต่กูว่าไม่อ่ะ เดี๋ยวก็ลำบากกูอีก งั้นปลูกดอกไม้อ่ะ
ได้ครับ
ได้ครับ แต่กว่าดอกไม้จะโต เขาคงมีลูกมีเต้ากันไปหมดละ วิธีนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หรือไปร้องเพลงจีบเขาหน้าเสาธงไหมล่ะ เจ๋งครับ
เจ๋งครับ
มึงจะบ้าเหรอ ไม่เอา อายคนเขา
เออ ก็จริง ลืมนึกไปเลย เวลามึงร้องเพลงเสียงอย่างกับควายออกลูก
<laughs>
ซื้อของให้เขาดีไหมล่ะ น่าจะง่ายสุดละ
ไม่ดีครับ
แต่กูว่าดี
เอ้า
โอ้ย พวกมึงนี่ช่วยอะไรกูไม่ได้เลยว่ะ
เออ พวกมึงเนี่ยช่วยอะไรกูไม่ได้เลย
เฮ้ย ตะวัน
ว่าไง มีอะไร ให้เรียกนับดาวให้ป่ะ
ใช่ซะที่ไหนล่ะครับคุณผู้หญิง เขามารอคุณนั่นแหละ
คือเราให้
นี่มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ตามบทของฉัน หมอกต้องชอบนับดาวสิ ทำไมหมอกถึงมาชอบตะวันได้
คุณพระ นี่นายให้ฉันเหรออ้ายขอบคุณนะ คือฉันน่ะก็ชอบนายเหมือนกัน อะ ใส่สร้อยให้ฉันสิ
โอ้โห พูดจนน้ำไหลไฟดับ ฟังเพื่อนผมก่อนสิครับ
จะฟังอะไรอีก ก็เห็นอยู่อะว่าคนเขาจะรักกัน นายนั่นแหละ อย่าเจอ
โอ้ยใครกันแน่ที่เจอ สร้อยเนี้ยเขาไม่ได้จะให้เธอ เขาจะให้ตะวันนุ่น
ฮะ ไม่จริงอะฉันไม่เชื่อ ฉันออกจะหน้าตาดีขนาดนี้ เรียนก็เก่ง บ้านก็รวย สวยก็สวย ฉันนะ มีคนมาจีบตั้งแต่เด็ก รวมแล้วอะเยอะกว่าเพื่อนนายอีก ในชีวิตเนี้ยไม่เคยมีใครปฏิเสธฉัน แต่นายบ้าไปแล้วเหรอ ไม่ชอบฉัน แล้วไม่ชอบยายนั่นน่ะนะ
ใช่
อ้ายฉันจะฟ้องคุณพ่อ นายเจอดีแน่
ยายเจ๋อจะไปไหนกระเป๋ายังอยู่นี่อยู่เลย
โอ๊ย ฉันไปซื้อใหม่ก็ได้
นับดาว เดี๋ยวก่อนสิ
เฮ้ย ตะวัน
โอ๊ย นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ย บทที่ฉันเขียนทำไมมันเป็นแบบนี้
เจนก่อน นี่เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันงงไปหมดแล้ว
พูดไปนายก็ไม่เข้าใจหรอก เอาเป็นว่านายต้องชอบนับดาว จะมาชอบฉันไม่ได้
ทำไมเธอต้องพยายามให้ฉันชอบนับดาวอยู่ได้
ก็มันถูกกำหนดไว้ว่านายน่ะต้องคู่กับนับดาว
ใครล่ะเป็นคนกำหนด
ก็
เรื่องความรู้สึกอ่ะ มันบังคับกันไม่ได้หรอกนะ แล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าเธอพูดเรื่องอะไร แต่ที่ฉันรู้คือฉันชอบเธอ ที่ผ่านมาเธอก็เป็นคนเขียนจดหมายแทนนับดาวมาตลอดเลยใช่ไหม
นี่นายรู้ได้ไง
ก็เพราะว่าเธอคือคนที่ฉันสนใจมาตลอดไง แล้วเธอล่ะ รู้สึกยังไง
<sighs> คุณโบ ญาดายังไม่ส่งบทมาอีกเหรอ มัวทำอะไรอยู่ <sighs> เฮ้ย ญาดา ผ่านมาเป็นวันผมยังไม่เห็นบทที่คุณแก้เลยนะ คิดว่าผมล้อคุณเล่นเหรอ
คือฉัน
ผมต้องได้อ่านบทของคุณภายในวันพรุ่งนี้ เข้าใจนะ
นี่เรื่องทั้งหมด มันเป็นความฝันเหรอ หรือที่หมอกพูดมันจะจริง เสียดาย คงไม่ได้เจอกันแล้ว ฉันเอาบทมาส่งค่ะ
มาช้าขนาดนี้ไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะ
ขอโทษจริงๆค่ะ แต่ช่วยอ่านหน่อยนะคะ
อืม แก้เยอะเลยนะ อืม ก็ดีนี่ ผมจะส่งไปให้ทีมพิจารณาอีกทีนะ
ขอบคุณมากค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยว ผมมีเด็กฝึกงานคนใหม่มาให้คุณช่วยดูแล นี่หมอก เอ้ย ภูมิ
นี่นาย
ฉัน ไม่เคยจะได้รู้จักกับคำว่ารัก ไม่เคยรู้เลยว่ารักหน้าตาฉันไร รู้แค่เพียงสิ่งเดียว รู้แค่เพียงอย่างเดียว ว่ารักของฉันนั้นเขียนไว้แบบไหน แต่เธอ มาทำให้เรื่องของฉันนั้นแปลกไป เธอเขียนเรื่องราวของฉันขึ้นมาใหม่ จากคนที่ไม่สนใจ แต่เธอทำให้รู้จักคำว่ารัก ความรักระหว่างเราเป็นได้แค่ความฝัน ฉันคงต้องเก็บความรู้สึกเก็บไว้ข้างในใจฉัน และความรักที่ให้มาถูกซ่อนในเรื่องราวที่เร ไม่อาจที่ยืนข้างกันเก็บความรู้สึกตรงนี้เอาไว้
ฉัน จะทำให้เธอรู้จักกับคำว่ารัก เธอจะรู้ว่ารักหน้าตาเช่นไร จะทำให้เธอเปลี่ยนใจ และทำให้เธอเข้าใจ ว่ารักของฉันนั้นมีไว้เพื่อเธอ และฉัน จะทำให้เธอนั้น ได้รู้สึก ว่าความรักของฉันนั้นมีความหมาย ตั้งแต่เธอเดินเข้ามา ชีวิตของฉันก็เป็นเหมือนในฝัน ความรักระหว่างเราถูกสร้างด้วยใจฉัน ฉันไม่อยากเก็บความรู้สึกที่มีข้างในเอาไว้ และความรักของสองเราจะข้ามผ่านเรื่องราวที่มีทั้งหมดเชื่อฉันเถอะ เราจะจับมือและไปด้วยกัน
แต่ฉันมีสิ่งที่คิดเอาไว้ ฉันไม่อยากที่จะเปลี่ยนสิ่งนั้น เลย ฉันเข้าใจเธอ และฉันก็รู้สึกเหมือนเธอ ความรักระหว่างเราเป็นได้แค่ความฝัน ฉันคงต้องเก็บความรู้สึกเก็บไว้ข้างในใจฉัน
และความรักของสองเราจะข้ามผ่านเรื่องราวที่มีทั้งหมดเชื่อฉันเถอะเราจะจับมือและไปด้วยกัน สักวันเราคงได้กลับมาพบ กัน